ปั่นจักรยานในกรุงเทพจะเป็นยังไง Let's go เฮ้ยเข้าเลนเดียวกับรถยนต์แล้วทุกคน เลนจักรยานกรุงเทพแต่เริ่มก็ไม่เห็นเลนกันแล้ว ทุกคนคะ
PM 2.5 สูงปรี๊ดขนาดนี้ แก้ยังไงดี จริงๆ มีวิธีหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลย ทั้งแก้ปัญหา PM 2.5 ก็ได้ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจก็ได้ด้วย แถมยังเป็นวิธีที่เรียกได้ว่า แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนสุดๆ วิธีแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ที่คุ้มค่าขนาดนี้ ใช่ค่ะ ทางจักรยานหรือว่า Bicycle Lane นั่นเอง มีการศึกษามากมายเลยค่ะที่ได้ศึกษาประโยชน์ของจักรยาน การปั่นจักรยาน แล้วก็การมีทางจักรยานในแต่ละประเทศนะคะ อย่างงานวิจัยนี้พบว่านักปั่นจักรยานเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ต่อโรคหัวใจลดลง 52% โรคมะเร็ง 40% แล้วก็โรคหัวใจอีก 46% เมื่อเทียบกับคนที่เดินทางโดยรถยนต์นะคะ และยังพบด้วยค่ะว่าการปั่นจักรยาน 3 เดือนเนี่ยสามารถลดความดันโลหิตได้ถึง 4.3% และถ้าปั่นเป็นเวลา 6 เดือนนะคะ ก็จะลดความดันโลหิตได้มากถึงเกือบ 12% เลยทีเดียว หรืออย่างงานวิจัยนี้เองนะคะ ที่ก็ทำให้เห็นว่าการส่งเสริมให้คนปั่นจักรยานตั้งแต่เด็กๆนะคะ อย่างการให้ลูกๆเนี่ยปั่นจักรยานไปโรงเรียนจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ได้ทดลองให้เด็กอายุ 10-13 ปี ด้วยการให้ลองปั่นจักรยานเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ นอกจากในเด็กแล้วนะคะ ก็ยังมีงานวิจัยที่ศึกษาในกลุ่มผู้สูงอายุด้วย โดยพบว่าคนที่เริ่มปั่นจักรยานเป็นประจำตั้งแต่วัยกลางคนจนถึงวัยชรา มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ลดลง 20% ค่ะ และการปั่นจักรยานเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 4-24 นาทีต่อวันนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานและโรคหลอดเลือดหัวใจได้ถึง 14% เลยทีเดียว ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือปกติเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเวลาเราใช้ร่างกายหนักๆเนี่ยจะทำให้กระดูกเข่าข้อถูกใช้งานหนักไปด้วยใช่ไหมคะ แต่สำหรับการปั่นจักรยานดูเหมือนจะแตกต่างออกไปค่ะ ก็คือมีการค้นพบด้วยนะคะว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม 80% ค่ะ รายงานว่าอาการดีขึ้นเมื่อเริ่มปั่นจักรยาน หรือว่าถ้าเทียบกับการออกกำลังกายนะคะ ก็พบว่าเพียงแค่ขี่จักรยานไปทำงานเท่านั้นนะคะ ก็ช่วยเผาผลาญไขมันได้เท่ากับการออกกำลังกายในยิม 40 นาทีเป็นเวลา 5 วันต่อสัปดาห์ค่ะ และข้อดีที่สำคัญมากๆอีกอย่างเลยก็คือ ช่วยให้เราประหยัดเงินจากการจะต้องจ่ายค่าสมาชิกยิมไปด้วยโดยปริยายนั่นเอง
ตอนนี้เราก็ถึงสวนลุมแล้วนะทุกคน ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพ <laughs> เมื่อสักครู่งั้นขนมเค้กขึ้นมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนนะคะ ไม่รู้ว่าปั่นได้หรือเปล่าในสวน ก็เดี๋ยวลองดู ว่าพี่ยามเขาให้หรือเปล่า คือเราไม่รู้ว่าเราทำถูกทำผิดเนาะ หมายถึงว่าเวลาเราปั่นจักรยานอะคือมันลำบากที่สุดก็คือตอนที่รถเมล์อะหมายถึงว่าพอมีรถข้างหน้าจอดใช่ไหมเราก็หยุด แล้วเราจะเบี่ยงขวามันยากมาก แต่คือพอมีจักรยานแล้วประหยัดเลยเนาะ หมายถึงว่ายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะเสียแค่10 บาทจากสามย่านอะ
ไหนกันเนาะ
<laughs> ไปปั่นจักรยานค่ะ ได้ไหม
คือมันหมดเวลาปั่นแล้วอะ
อ้าวเหรอคะแล้วท่าน
เรา 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นทุกวัน
อ๋อ แล้วถ้าหนูจะไปสะพานเขียวนี้ไปตรงไหนคะ
สะพานเขียว ต้องปั่นนอกสวนนะครับ เจอสี่
ปั่นนอกสวนเหรอ
แยกสะพานไทยเบลเยียมแล้วก็เลี้ยวซ้าย
และเรากำลังจะเจอเลนจักรยานที่เป็นเลนจักรยาน จริงๆค่ะ ซึ่งเราจะลองดูนะต้องทำอย่างนี้ เฮ้ย โกรธแล้วนะ ขอบคุณมากนะทุกคน มาขึ้นมา เย้
ทุกคนก็อาจจะมีคำถามใช่ไหมคะว่า แล้วจะปั่นได้ยังไงท่ามกลาง PM 2.5 ที่สูงปี๊ดทะลุปอดขนาดนี้ มีงานวิจัยที่ได้ศึกษาคุณภาพอากาศระหว่างการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 1996 นะคะ ที่ได้เปรียบเทียบปัจจัยต่างๆ ทั้งคุณภาพอากาศ การจราจร และการเข้ารับการรักษาแบบเร่งด่วนของโรคหอบหืด ในเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ในช่วง 4 สัปดาห์ก่อน แล้วก็ช่วง 4 สัปดาห์หลังการแข่งขันโอลิมปิกนะคะ พบว่าเมื่อเกิดข้อจำกัดที่ทำให้รถยนต์วิ่งไม่ได้นะคะ อย่างการจัดงานโอลิมปิก แล้วก็การสนับสนุนรถโดยสารอย่างรถเมล์กว่า 2,000 คัน เพื่อรองรับความต้องการ ด้านการขนส่งมวลชนของผู้ที่เข้าร่วม และผู้ที่เข้ารับชมการแข่งขันนะคะ งานวิจัยเนี่ยพบว่าการจราจรติดขัดในเมืองในช่วงเช้าเนี่ยลดลงถึง 23% นะคะ และความเข้มข้นของโอโซนที่ปกติมักจะถูกปล่อยออกมาจากรถยนต์ก็ลดลง 28% ค่ะ พร้อมกับตัวเลขของการเข้ารับการรักษาแบบเร่งด่วนสำหรับโรคหอบหืดลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้วยเช่นกันถึง 41% เลยทีเดียว ในอีกทางหนึ่งนะคะ งานวิจัยเหล่านี้เนี่ยก็กำลังบอกเราว่าการให้ความสำคัญกับทางจักรยาน จนคนหันมาปั่นจักรยานมากขึ้นกว่าการขับรถยนต์ส่วนตัวที่ปล่อยมลพิษนะคะ ไม่ว่าจะแบบใช้เชื้อเพลิงน้ำมัน หรือว่าแบบใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ซึ่งก็อาจมาจากแหล่งที่ปล่อยมลพิษไม่แพ้กัน อย่างถ่านหินหรือว่าก๊าซธรรมชาตินะคะ อย่างประเทศไทยเราเองเนี่ยพลังงานไฟฟ้าของเราก็ได้มาจากก๊าซธรรมชาติมากถึง 60% การปั่นจักรยานเนี่ยก็จะช่วยลดมลพิษอากาศที่เกิดจากควันรถยนต์ แล้วก็โรงผลิตไฟฟ้าต่างๆ แถมนอกจากมลพิษอากาศแล้วนะคะในอีกทางนึงเนี่ยการปั่นจักรยานก็จะช่วยในเรื่องของ การแก้ไขปัญหามลพิษทางเสียงไปด้วยในอีกทางหนึ่งนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามลพิษทางเสียงส่งผลเสียต่อร่างกายของเรายังไงบ้างนะคะพลอยแปะลิงก์ไว้ให้ ตรงนี้
อันเนี้ยต้องเข็นลง
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ขนมเค้ก ดูดิ ต้องเข็นลงอย่างเงี้ย เมื่อกี้ขึ้นนะคะ ตอนนี้ลง ไม่เป็นไรค่ะ ได้ค่ะ
พอดีถ่าย YouTube กันอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เขามีน้ำใจมากเลยอ่ะ พี่เขามาวิ่งแล้วพี่เขาบอกจะช่วย เห็นเราแบบงอแงโวยวายกัน ว้ายขนมเค้กเอาลงแล้วมันอันตรายมากนะ อย่าลงอย่าลงพร้อมกัน อย่าลงพร้อมกันเลย เพราะว่ามันหนักมาก
มันอันตรายมากขนมเค้ก ขนมเค้กจะเอาลงได้ไหมเนี่ย เอาว่าอย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่าแล้วเหรอ
ใช่ โอเค อย่างนี้ดีกว่า ดีกว่าเอาแขนลงตั้งเยอะ ยกลงมาง่ายกว่าค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าสะพานเขียวค่ะ ซึ่งก็เป็นเลนจักรยานนะคะ ไป แต่ความรู้สึกต่างกันลิบลับเลยค่ะ ระหว่างปั่นบนเลนจักรยานที่เป็นเลนจริงๆ แล้วก็แยกจากแบบว่า แยกจาก รถต่างๆนะคะ แล้วก็มาที่เลนจักรยาน แล้วก็สภาพ พื้นที่ดีกว่าเยอะมากค่ะ และมันทำให้เราสงบจิตสงบใจ เมื่อกี้คือไม่โฟกัสข้างทางเลย ก็คือจะกลัวอย่างเดียว แล้วจะปั่นยังไงให้ปลอดภัย แต่ตอนนี้คือเราสามารถแบบ ดูวิวชมวิวได้มากขึ้น หมายถึงว่ามองต่างๆได้มากขึ้น คือเมื่อกี้ไม่ได้มองอะไรเลยค่ะ โฟกัสแบบแค่พื้นถนนที่มันขรุขระเด้งๆๆๆแล้วก็ไฟแล้วก็ทางแล้วก็แยกมันระวังไปหมดเลยอะเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเลนจักรยานสำคัญจริง <laughs> ถ้าอยากให้คนปั่นจักรยานนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำ คือเลนที่ปลอดภัยจริงๆค่ะ ไป เราไปปั่นกันต่อ
มาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะพอเห็นกันแล้วบ้างนะคะว่ามีงานวิจัยหลายเล่มเลยที่พิสูจน์ว่าการเดินทางโดยจักรยานเป็นเรื่องที่น่าลงทุนมากๆค่ะคุณเป็นรัฐบาลที่คิดอยากจะสร้างระบบขนส่งมวลชนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงด้วยซึ่งนั่นก็คือการลงทุนกับทางจักรยานนั่นเองค่ะเมืองหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบจักรยานเลยนะคะก็คือโคเปนเฮเกนซึ่งในปี 2025 นี้นะคะเดนมาร์กก็ตั้งเป้าให้โคเปนเฮเกนเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับจักรยานมากที่สุดในโลกด้วย โดยโคเปนเฮเกนนะคะเป็นเมืองที่มีทางจักรยานยาวกว่า 546 กิโลเมตรเลยทีเดียว รวมถึงสะพานจักรยาน ทางด่วนจักรยาน แล้วก็นวัตกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้เมืองนี้นะคะได้รับการยอมรับในฐานะเมืองที่เป็นมิตรกับจักรยานมากที่สุดในโลกค่ะโดยที่มีนโยบายการขนส่งแล้วก็การวางผังเมืองที่สอดคล้องกันนะคะและเอื้อให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทางมากที่สุดโดยนโยบายนี้นะคะมีชื่อว่า Environmental Metropolis และ Metropolis for People ค่ะซึ่งจากนโยบายนี้เองนะคะทำให้ในปี 2007 โคเปนเฮเกนเนี่ยได้รับการเสนอชื่อให้เป็นเมืองจักรยานของโลกโดยสหภาพจักรยานนานาชาติหรือว่า UCI เมืองแรกของโลกด้วยนอกจากนี้นโยบายนี้เองนะคะยังทำให้ในปี 2022 โคเปนเฮเกนได้ลงทุนกว่า 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 351 ล้านบาทลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสำหรับทางจักรยานโดยเฉพาะค่ะทำให้ตอนนี้ในเดนมาร์กมีทางด่วนสำหรับจักรยานมากกว่า 16 เส้นทางแล้วซึ่งเป็นเครือข่ายเส้นทางที่ขยายตัวขึ้นทุกปีนะคะอย่างตอนนี้เองก็มีแผนที่จะสร้างทางด่วนสำหรับจักรยานเพิ่มอีกกว่า 60 เส้นทางรวมความยาวกว่า 850 กิโลเมตรเลยทีเดียวซึ่งการให้ความสำคัญในเส้นทางจักรยานหรือว่า Bicycle Lane ของเดนมาร์กเนี่ยทำให้โคเปนเฮเกนซึ่งเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองที่มีจำนวนจักรยานมากกว่าจำนวนรถยนต์ถึง 5 เท่าค่ะโดยมีจำนวนจักรยานมากกว่า 745,000 คันในเมืองนี้นะคะและผู้คนเกือบ 40% เดินทางไปทำงานแล้วก็ไปโรงเรียนด้วยจักรยานค่ะอย่างทางด่วนแรกของเมืองนี้ก็คือ Albert Salut Luten C99 นะคะที่มีความยาวกว่า 17 กิโลเมตรที่เชื่อมต่อสถานที่ต่างๆไว้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถานที่ทำงานตั้งแต่ใจกลางเมืองจนถึงนอกเมืองเลยซึ่งการที่โคเปนเฮเกนนะคะลงทุนกับทางจักรยานอย่างจริงจังนี้ไม่ใช่เพื่ออำนวยความสะดวกต่อประชาชนเท่านั้นค่ะแต่ยังมีการศึกษาที่พบว่าการปั่นจักรยานมีประโยชน์ต่อสังคมโดยคิดเป็นมูลค่าออกมานะคะอยู่ที่ 6.3 ล้านยูโรต่อวันและคิดเป็น 2.3 พันล้านยูโรต่อปีเลยทีเดียวนอกจากนี้การปั่นจักรยานทุกๆ 1 กิโลเมตรนะคะจะช่วยสร้างมูลค่าให้กับเมืองนี้ถึง 7.11 โครเนอร์เดนมาร์กสำหรับจักรยานธรรมดาค่ะและ 4.08 โครเนอร์เดนมาร์กสำหรับจักรยานไฟฟ้านะคะซึ่งไม่ใช่แค่โคเปนเฮเกนเท่านั้นนะคะที่มีการศึกษาว่าจักรยานเนี่ยช่วยสร้างมูลค่าขนาดไหนแต่สำหรับ UK หรือสหราชอาณาจักรก็ได้มีการศึกษาประโยชน์ทางเศรษฐกิจของการส่งเสริมให้เกิดการใช้จักรยานด้วยเหมือนกันโดยพบว่าจักรยานนั้นนะคะจะให้ผลตอบแทนการลงทุนสูงเพราะว่าในทุกๆ1ปอนด์ที่ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจักรยานไปนะคะจะสร้างผลตอบแทนกลับมา 5-6 ปอนด์และการสนับสนุนการปั่นจักรยานนะคะยังช่วยในเรื่องของลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพด้วยโดยการปั่นจักรยานจะช่วยลดโรคเรื้อรังโดยคิดเป็นมูลค่าประโยชน์ด้านสุขภาพสูงถึง 1,056 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนอกจากนี้ค่ะจักรยานยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นผ่านการพัฒนาเลนจักรยานที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับร้านค้าปลีกได้มากถึง 2.5 เท่านะคะและยังสร้างงานและการท่องเที่ยวไปด้วยในตัว
คือปั่นมือเดียวไม่กลัวเลยอะเมื่อกี้ต้องจับแฮนด์ตลอดเวลา
พลอยเล่าตอนที่พลอยไปปั่นที่อเมริกาได้ไหมว่ามันเป็นยังไง
อืม นี่อ๋อตอนที่เราไปปั่นที่อเมริกาใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คือเราก็กลัวรถเนาะเพราะว่ามันก็แบบ ริมทาง แบบริมถนนนะเหมือนกันอะแต่ว่ามันก็จะมีแบบว่า เลนแยกหมายถึงว่ามันก็จะมีเหมือนแบบขีดเส้นเล็กๆอะแยกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์หรอกแต่ว่ามันก็จะมีทางลัด ที่ทำให้เราเหมือนแบบ ปั่นเลาะไปได้โดยที่ไม่ต้องปั่นปนกับแบบรถใหญ่ๆไม่ต้องใช้ถนนร่วมกันอะไรเงี้ยก็คือเป็นทางคู่ขนานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะทะลุไปในสวนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แล้วก็แบบทุกที่มันก็จะเชื่อมกันหมดเลย แบบพวกสะพานอะไรอย่างเงี้ยใช่ ขึ้นดอยแป๊บนึงนะคะ อ๋อแล้วให้ขนมเค้กฟังต่อคือ แล้วทีเนี้ยมันก็จะคอนเน็กกันใช่ไหมแล้วเราอ่ะที่สำคัญก็คือความแตกต่างมากๆอ่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องยก จักรยานเหมือนเมื่อกี้ค่ะ <sighs> แล้วก็เหมือนที่นู่นอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบมีที่จอดจักรยานให้อะไรเงี้ยคือมันมีงานวิจัยเหมือนกันนะที่ บอกว่า ถ้าเกิดว่าถ้าอยากให้พนักงานอ่ะ ปั่นจักรยานมากขึ้นไม่ใช้รถใช่ไหมคะเราก็จะต้อง provide ที่จอดจักรยานแล้วก็ห้องอาบน้ำให้กับ คนที่ทำงานหรือพนักงานออฟฟิศค่ะแต่ถ้าเกิดต่อให้เรา provide แล้วเนี่ยแล้วเรายัง provide ที่จอดรถฟรีที่จอดรถยนต์ฟรีให้กับพนักงานนะคะทำยังไงก็ตามงานวิจัยนั้นก็บอกว่า ก็ไม่สำเร็จค่ะให้คนเปลี่ยนมาปั่นจักรยานไม่สำเร็จนั่นเองค่ะก็คือ1ไม่ต้อง provide ที่จอดรถยนต์นะคะ2ก็คือ provide ที่จอดจักรยานแทนแล้วก็บวกมีห้องอาบน้ำให้ค่ะเพราะเวลาปั่นจักรยานเนี่ยเหงื่อก็จะออกเยอะ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมทางลงอ่ะ นั่น นั่นคือทางลงนะคะ Not bad ก็โอเคอยู่
พลอยไม่ได้บอกว่าฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องออกไปปั่นจักรยานเลยทันที หรือว่าจะหยุดใช้ยานพาหนะทุกอย่างเลยทันทีนะคะ เพราะในประเด็นนี้เองเนี่ยเรายังต้องพัฒนาแล้วก็แก้ไขกันต่ออีกหลายเรื่องเลย อย่างเรื่องความปลอดภัยเองที่ก็กลายเป็นข้อที่น่ากังวลที่สุดสำหรับนักปั่นทุกคน โดยเมื่อ 5 ปีก่อนนะคะ สสส.และสถาบันการเดินและการจักรยานไทย ได้เปิดเผยผลการวิจัยพฤติกรรมการใช้จักรยานของประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลพิษณุโลกนะคะ พบว่า 44% ของผู้ที่ขี่จักรยานรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตค่ะ และรู้สึกว่าสภาพพื้นผิวของถนนไม่เหมาะสมต่อการปั่นจักรยานถึง 41% เลยทีเดียว ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการสร้างทางจักรยานที่ปลอดภัยและสะดวกมากพอสำหรับการปั่นนะคะ ที่ไม่เพียงแค่จะช่วยลดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตต่อนักปั่นจักรยานเท่านั้น แต่ยังสามารถลดอุบัติเหตุทางรถยนต์จากการที่คนหันมาปั่นจักรยานเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย
Verplaatsen naar de Hobbemakade, naar de Amsteldijk en naar de Wibautstraat. Dus als we hier de Oude Pijp nemen, nemen we zoveel mogelijk eenrichtingverkeer.
อย่างในช่วงปี 1970 เนี่ยประเทศเนเธอร์แลนด์ประสบกับปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนะคะที่ส่งผลให้เด็กเสียชีวิตจำนวนมากค่ะโดยในบางปีเนี่ยมีเด็กที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยมากกว่า 500 คนเลยทีเดียวสถานการณ์นี้นะคะกระตุ้นทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของประชาชนภายใต้ชื่อ Stop the Kindermoord นะคะหรือว่าที่แปลว่าหยุดการฆ่าเด็กนั่นเองการเคลื่อนไหวนี้นะคะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาลซึ่งจะเห็นว่าจากเมืองที่มีปัญหาอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะปัจจุบันการปั่นจักรยานเป็นวิธีการเดินทางที่แพร่หลายในเนเธอร์แลนด์ค่ะโดยประชากรกว่า 36% ของเนเธอร์แลนด์เลือกที่จะใช้จักรยานเป็นวิธีการเดินทางหลักในแต่ละวันนะคะซึ่งเป็นผลมาจากโครงสร้างพื้นฐานที่ดีด้วยนั่นเองโดยเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมานะคะยูเทรคจากประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ได้ครองแชมป์เป็นเมืองที่ friendly ต่อนักปั่นมากที่สุดในโลกด้วย
กินน้ำอ้อยกันไหม นี่กินอันนี้ไหม เนาะโอเค เอา2 ขวดค่ะ
ได้ครับ
เท่าไหร่คะ
60 บาท
60 โอเค
อร่อย
ไปกันเถอะ
นอกจากนี้เลนจักรยานยังส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมด้วยการสนับสนุนให้คนออกมาใช้เวลากลางแจ้งมากขึ้นนั่นเองหรือถ้าพูดง่ายๆนะคะก็คือช่วยลดความโดดเดี่ยวทางสังคมและส่งเสริมสุขภาพจิตด้วยในอีกทางหนึ่งนั่นเอง